เพกาซัสมาดาวโตกเป็นไง ulti ลงปั๊บเรียบร้อยฟันปั๊บปั๊บปั๊บตีหนึ่งทีตีหนึ่งทีสวยนะครับผม รอซาต้าครับรอซาต้าไงซาต้ามนมุกเลยใช่ไหมตุ้มซาต้าบินแล้ว ulti ครับผม เรียบร้อยซาต้าครึ่งโต๊กเรียบร้อยตาย <laughs> เป็นไงไล่ฆ่าครับจังหวะนี้ เอา carry ก่อนนะครับหนึ่ง carry ตัวอื่นกูไม่สน เรียบร้อยตุ้มสวย อารามโอ้โหแม่งไม่โดนว่ะไม่เป็นไรได้อยู่นะครับตุ้มสวยงามนะครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Lumiair นะครับ คลิปนี้ผมมาเล่น volkath นะครับผมในตำแหน่ง jungle นะครับ ก็เห็น ฝั่งโน้นมีซาต้านะ ก็เลยหยิบมานะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยชนะซาต้านะครับผมเวลาซาต้ามันบินเสร็จเนี่ยเราก็ไล่ฆ่าได้เลยนะครับผม เป็นอะไรที่ดีนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าโอ้โห มาถึงมันก็เวทกูเลย เชื่อกู นะครับผม ก็เกมนี้ก็ถ้าชนะเกมนี้ก็ขึ้นคอนนะนะครับผม โหมึงเวทกูขนาดนี้เดี๋ยวเราสมัยนะครับปุ๊บโอเคสวยงาม นะครับผมอารัมฟิกเกอร์ไปหนึ่งทีเป็นไง <laughs> นะครับผม โหยเฮ้ยมึงนี่ก็บู๊กันก็ชิบหายเลยนะ ตอนนี้เราก็ low นะครับเดี๋ยวเรารอดูสักนิดหนึ่งนะ โหแตกไปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอันนี้ปั๊บ skill หนึ่ง skill สองอุ้มสวย จะได้นะครับอันนั้นยิงยิงฟรี เดี๋ยวเรารอนะครับ skill สองโดนปั๊บตุ้มตุ้มสวยฟันโอ้ไม่จะตายอยู่แล้วสมัยไม่โดน เดี๋ยวเรา skill หนึ่งนะครับซุป ตุ้มบินไปวู้ฮู้เอ้ยแบ็คแมนมึงนี่ เออทีหนึ่ง ทีหนึ่งหมุนกูตาย <laughs> โอเคนะครับโอ้โหบวกกันชิบหายเลยนะครับ ต้นเกมนะ โอ้โห มันมันยับยับกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคเนาะเดี๋ยวกลับไปฟาร์มต่อนะครับผม ไปฟาร์ม blue นะครับ เราก็เสีย red ไปแล้วนะครับผมเป็นอะไรที่เศร้านะครับ เห็นแล้วท้อ <laughs> นะครับผมโอเคฟาร์ม blue ต่อนะครับ สำหรับ volkath ก็เป็นตัวที่เล่นค่อนข้างมันนะครับผมบอกเลยเป็นตัวล้วงชั้นดีนะครับที่แบบ คือมันล้วงค่อนข้างโอเคนะครับผมเพราะว่า มันมีอมตะด้วยนะครับสำหรับ วอคาดนะเวลากด ulti เนี่ยมันก็จะเป็นม้านะครับเป็นม้า ผมเรียกผมเรียกมันว่าเพกาซัสนะครับเวลามันวิ่งมาเนี่ยเพกาซัสมาเวลาผมเล่น rank กับเพื่อนนะครับ <laughs> เพกาซัสนะครับผมโอเค โอเคแดนติแล้วนะครับ บนจะมีประเด็นเปล่าโอเคบนเออเราเกมนี้เราเจอเราเรียก offlane นะครับผมเป็นอะไรที่ เห็นแล้วท้อเหมือนกันนะครับแต่ก็ใช้ได้อยู่ครับเราเรียก นะครับผมมันเป็นตัวที่หนึ่งหนึ่งได้ดีนะครับโอเคเอามังกรเล็ก นะครับผมสำหรับรอเลี้ยวนะ โอเคครับผมเมดสองนะครับทีมเรา โอเคนะครับ ล่างโดนยับยับเลยว่ะ นะครับผม ก็ สาย damage นะครับผม โวคาทนะ เป็นตัวที่แรงนะครับผม แล้วก็บางเหมือนกันนะครับผม เนาะ <laughs> ไง skill สองคู่ไปหนึ่งที เป็นไง มันเป็นมันก็เป็น step อะครับ แบบว่าแบบคู่ศัตรูอะไรอย่างเงี้ย แล้วศัตรูจะได้แบบ อุ้ยเฮียกูไม่กล้าเดินมาแล้ว ไม่งั้นโดนนะครับผม ก็ถ้าเราใช้ skill สองเนี่ย ค่า creep อะไรเงี้ย skill สองจะ cooldown ทันทีนะครับผม เนาะ ประมาณนี้นะครับผม บวกเลยเพื่อน skill สองไปหนึ่งที เป็นไง คู่ไปอีกหนึ่ง step ครับผม นะครับ รอรอดูแถวนี้ว่าจะมีคนมาไหม นะครับผม ทอน มึงออกงานก็ตายสิครับ มาไม่หนึ่งทีครับ ปัด ปัด จะตายครับผม รีบลงครับ โอ้โห แม่ง flicker ว่ะ แนะนำให้รีบลงนะครับผม เวลาที่จะตายนะ คือมันต้องลงม้าก่อนนะครับ มันถึงเป็นอมตะ ถ้ามึง <laughs> ถ้ามึงบนม้าแล้วมึงไม่ลงเนี่ยไม่เป็นอมตะนะครับผม <laughs> ส่วนม้าก็จะตายตอนที่กำลังขี่ม้าเนี่ยแหละครับ <laughs> ตายในม้าเลยนะครับผม โอเค นะครับผม เหมือนล่างจะไอ้นี่วะ เยสเค เราเรียก solo queue นะครับ โอเคครับผม โอเค นึกว่าจะตึงๆนะเกมนี้ แต่ก็ตึงอยู่นะ เกมนี้ก็ตึงอยู่นะครับผม โอเคเนาะ ผมว่าน่าจะจบนานอยู่แหละ โอเค น่าจะตัดยาว เอ้ย แล้วทอยไปทำเหี้ยตรงนั้นนะ <laughs> เออเอ้า ฟัน โห เรื่องมันเยอะไปวะ นะครับผม ได้ป้อมนี่เพื่อน skill สอง โอ้โห แม่งโดนในนั้นว่ะ เราพุ่งไป ปุ้ม เออ สวย ครับผม โดนอารัมนะ เมื่อกี้น่าจะโดน อ่า carry นะครับผม ไวโอเลต นะครับผม โอเค อืมอืมอืมนะครับผม อ่า ไป skill ไป บน มีการนำบูเกิดขึ้น ปุ่ม ulti มา วู้วู้เพกาซัสมาดาวโตกเป็นไง ulti ลง ปั๊บ เรียบร้อย ฟัน ปั๊บปั๊บปั๊บ ตีหนึ่งที ตีหนึ่งที สวย นะครับผม รอซาต้าครับ รอซาต้า ไงซาต้าม่นมุกเลยใช่ไหม ตุ้ม เป็นไง เอ้ย กูจะ แต่ <laughs> โอเคช็อตตะกี้นี้ก็บูยันคล้องล้อยันแข้งนะครับ โอ้ยังจังหวะนี้ ปั๊บปั๊บ โห ไม่ได้วะ damage เรายังน้อยอยู่นะครับ เอ้ย เป็นไง แบล็กแมน เอ่อ แบล็กแมน โห อย่ารอไล่ฟันนะครับ ปั๊บปั๊บ <laughs> ไม่ได้ลาดนะครับน้อง เขาเรียกว่าวีรบุรุษ อ่า ดอกสุดท้ายนะครับผม บอกเลย ก็เน้นช่วยปิด damage ไง โอ้โห ล่างโดนยับเลยวะ นะครับผม เนาะ เดี๋ยวเราต้องดันบนแก้นะครับผม เพราะว่าล่างมันมาเยอะนะ เนี่ยในช็อตนี้นะครับ ซาต้าบินแล้ววัตตี้ครับผม เรียบร้อยซาต้าครึ่งโต๊กเรียบร้อยตาย <laughs> นะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับเวลาเจอซาต้านะครับผมแล้วเอา ไอ้นี่มานะ บอกเลยซาต้านี่ก็ไม่ได้พุทไม่ได้เกิดนะครับผมแล้วต้นเกมซาต้าไม่ค่อยแรงด้วยนะครับ แต่เราเนี่ยต้นเกมค่อนข้างแรงนะบอกเลย นะครับผม โอเคเนาะ ผมก็จะเอาเป็น full damage ล้วนนะ โอเคเอาป้อมกลางเออ มาดิลิง ตายไหมนะโอ้โหไม่ตายโอ้โหลิงแม่งโตนะครับ โอเคช็อตนี้ มาดิครับแบ็กแมนเป็นไงเพกาซัสมันดาวโตกปั๊บเรียบร้อยตาย เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนนะครับ เพกาซัสมาดิครับ โอ้โหมึงล็อกกูอย่างนี้อมตะก็อมตะเถอะแค่นั้นแหละเอ้ยแม่เราสู้อยู่เราสู้อยู่ เราจะไม่ถอยช่วยกูเพื่อน อารัมไอ้เหี้ยอารัมมันก็ทำกูได้เนาะ <laughs> เพกาซัสมาเป็นไงไล่ฆ่าครับจังหวะนี้ เอา carry ก่อนนะครับหนึ่ง carry ตัวอื่นกูไม่สน เรียบร้อย ตุ้มสวย อารัมโอ้โหแม่งไม่โดนว่ะไม่เป็นไรได้อยู่นะครับตุ้มสวยงามนะครับผม ตอนนี้จัดไปเจ็ด kill นะครับตายไปสาม <laughs> โอเคครับผม โอเคเอาเป็นดับแดงต่อนะครับไล่คิวไล่ฆ่ากันเลยทีเดียวนะครับผม โอเค นะครับผม โอเค เอากลางได้ไหมเนี่ย นะครับผมทีนี้ผมว่าน่าจะนานนะก็ตัดเยอะหน่อยนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยมึงเบ้ยกูโคตรแรงเลยโอเคเราเรากลับมากับช่องก่อนนะครับแรงขนาดนี้ โอเคตอนนี้ได้แบ็กแมนครับ ulti ครับโอ้โหดูดิครับ โอ้โหตัวแก้ทางแบ็กแมนอีกตัวหนึ่งครับผมจังหวะนี้กูแก้ทางหมดทุกตัวเลยจังหวะนี้ สวยนะครับผม โอเคเนาะสตาร์มันเอ้ยเอ้ยหัวข้ามันโกงตรงที่มันเป็นอมตะนี่แหละสำหรับผมนะเวลามันลงมามันจะเป็นอมตะนะครับผมตอนที่เป็นอมตะเนี่ยมันก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ เซียววิก็เปลี่ยนเกมได้เลยนะครับผม โอเค ยังไงดีนะครับตอนวันนี้รอรอเอาบูก่อนละกันนะครับผม เฮ้ยน่าอย่าช้าไปน้อง อาติมา ไล่ฟันวูวูโอ้โห มึงนี่ double flicker ไปดิ เฮ้ยอะไรมึงก็ตายสักทีเถอะ ตายสักทีเถอะเป็นไงเอา skill สอง ฟันสวยเป็นไง triple kill double kill โคตรเท่นะครับผมโอเคสวยนะครับผม กลางนะครับเดี๋ยวดันกลางกันเลย ปั๊บ ปั๊บ ได้กลางไหมเนี่ย น่าจะได้นะหรือไม่ได้วะ เฮ้ยลิง มาดีลิง skill สองไม่โดนสวย สวยครับน้อง ฟัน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  ไม่ได้วะทุกคนไม่เป็นไรนะครับ อันนี้น่าจะได้แล้วนะ โอเค ulti ไปหนึ่งทีกูรีบลงเลยมันกูตายไปไงปั๊บปั๊บสวย ไปแล้วจ้าไปแล้วจู สู้อยู่สู้อยู่ถึงแม้ว่ากูจะตายเออ โอเคตอนนี้ ulti มา <laughs> โอ้ขอโทษทอนที่เราช่วยนายไม่ทันนะครับผม <laughs> ก็เกมนี้ก็มันๆกันเลยบูบูกันเลยนะครับผม ก็ผมไม่ได้เน้นแบบว่าต้องไม่ตายนะครับผมเน้นแบบ เน้นมันไว้ก่อนนะครับผมโอเคเนาะมันนะครับ อืม บอกเลยนะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บ ลิงเหรอ โอเคครับผม โอเค ตอนนี้เข้าสู่โหมดมืดนะครับ โอเค ulti ไปหนึ่งที ฟ้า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 พูดอะไรของกูเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราเป็นวงไฟนะแบบ skill สองปั๊บปั๊บสวยเป็นไง skill สองไม่โดนสวยเป็นไง <laughs> ไม่โดนไอ้สัส โอเคครับผม ปั๊บปั๊บเรียบร้อยนะครับผม โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บ ปุ๊บ ปุ๊บนะครับผมนี่ cooldown รัวๆนะครับผม บนมีประเด็นมาวะเราไม่มี ulti นะครับผม โอเค ulti ไม่ได้ทีวู้ ว้าว เสียง ulti โคตรเชี่ยเลยนะครับ ตุ่ม อ่าเป็นอมตะนะครับผมแต่ว่านี้ปั๊บปั๊บตีดักโอเคสวย นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็เข้าสู่ map มืดนะก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ สิบแปดนาทีนะครับผม ulti มาฟับฟับฟับ กูไปไหนก็ไม่รู้ซาร่าลงมาเรียบร้อยตาย <laughs> ฟันฟัน ulti สวยอยู่สองนี่มาพูดผิด อะครับผม โอเค จบเลยไหม ฟัน ฟัน <laughs> จบเลยนะครับโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวอคาดนะครับผมก็สามารถ เอาไปลองเล่นกันได้นะครับผมเวลาเจอตัวที่แบบ หนียากๆแบบไม่ค่อยมี skill หนีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเข้าไปล้วงเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างมันนะสำหรับวอคาดนะครับผม โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ถ้ากูพูดไปแล้วนี่หว่าโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับ